งานเกษตรและของดีเมืองอ่างทองวัดขุนอินทร์ซึ่งการจัดงานปีนี้ก็เป็นการจัดงานครั้งที่ สิบเอ็ด แล้วครับ แล้วก็จะมีการจัดงานตั้งแต่วันที่ เก้าถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ ซึ่งก็เป็นช่วงตรงกับช่วงเทศกาลตรุษจีนพอดี ในงานนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของนวัตกรรมเกี่ยวกับด้านการเกษตร ในเรื่องของการที่มีพืชผลผลิตทางการเกษตรมาแสดงในงานครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของ โอท็อป สินค้าที่เป็นสินค้าขึ้นชื่อของจังหวัดอ่างทองครับรวมไปถึงในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรม ซึ่งเป็นการแสดงในช่วงกลางคืน สิ่งที่สำคัญก็คืออยากจะให้พี่น้องประชาชนได้เข้ามาร่วมกันชมครับว่าเรามีการจัดสวยสิ่งสวยงามไว้ให้เป็นจุดเช็คอินของท่าน ปีนี้ก็มีการจัดแปลง พืชพันธุ์ต่างๆ เป็นมังกรทองครับ เพื่อที่จะสอดรับกับปีมหามงคลปีปีมังกรทองของเรา เพราะฉะนั้นท่านท่านมาเที่ยวงานนี้นอกจากในเรื่องของการได้กราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดขุนอินทร์คือพระพุทธไสยาสน์แล้วได้ชมโบสถ์ไฮเทคแล้ว ยังได้เข้ามาชิม ยังได้เข้ามาชม ยังได้เข้ามาช็อป ในเรื่องของพืชผลทางการเกษตร ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ โอท็อป และสินค้าพื้นเมืองของจังหวัดอ่างทองครับ
ค่ะสสำหรับงานเกษตรและของดีเมืองอ่างทองวัดขุนอินทร์ในปีนี้นะคะ ก็จะมีกิจกรรมไฮไลท์ทั้งหมด สี่ ส่วนนะคะ ส่วนแรกก็จะเป็นเรื่องของนิทรรศการนะคะ ที่จะมีนิทรรศการกลางแจ้ง แล้วก็ในส่วนของนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ แล้วก็นิทรรศการเทคโนโลยีนวัตกรรมด้านการเกษตรนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีการประกวด วิถีเกษตร วิถีอ่างทองนะคะ ที่เป็นการประกวดถ่ายภาพ เป็นการแข่งขัน MasterChef อ่างทองนะคะ แล้วก็นอกจากนี้คนที่เข้ามาร่วมงานสามารถที่จะมาเรียนรู้การทำการเกษตรได้ผ่านทางการอบรมเชิงปฏิบัติการนะคะ หรือเวิร์กช็อปเป็นเวลาทั้งหมด เจ็ด วัน สุดท้ายสำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือการจำหน่ายสินค้าเกษตรที่เป็นสินค้าที่มาจากเกษตรกรโดยตรงเลยนะคะ เป็นสินค้าเกษตรปลอดภัยขอเชิญชม ขอเชิญทุกท่านเข้ามาร่วมงานด้วยค่ะ วันที่ เก้าถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ ณ วัดขุนอินทประมูล อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทองค่ะ